ฮือฮานางเอกแก้มป่อง ล่าสุดโผล่ช่องวันสามสิบเอ็ดครั้งแรกหลังโบกมือลาช่องสามมีผลงานออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องสำหรับมิว ลักษณ์นาราเปียทา อดีตนางเอกช่องสามที่ก่อนหน้านี้โด่งดังในบทบาทมีนานุชนางเงือกสาวสุดสวย แต่ล่าสุดมิวได้โผล่ช่องวันสามสิบเอ็ดครั้งแรก และกำลังจะมีละครเรื่องดงดอกไม้ โดยเธอรับบทเป็นบัวริน และพระเอกของเรื่องนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือพุฒ-พุฒิชัยที่มารับบทเป็นพงษ์ดนัยสำหรับมิว ลักษณ์นาราเริ่มเข้าวงการตอนอายุสี่ขวบเป็นผลงานโฆษณาจากนั้นมิวก็พักงานในวงการบันเทิงไปหลายปีก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งตอนอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีด้วยงานโฆษณาเหมือนเดิมต่อมาได้รับการทาบทามจากผู้จัดการดาราชื่อดังเอสุภชัยศรีวิจิตรจนกระทั่งมีผลงานละครและเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งมิวเคยเป็นนักแสดงสังกัดช่องสามและเธอตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม